ผมไปทดลองมาแล้วถ้วยเดียวไม่พอผมจัดเลย2ถ้วยเพราะว่าอร่อยจริงๆนิดนึงนะครับผมชื่อนภัสธีรดิษฐากุลนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวท่านสดชื่นมากเตรียมพร้อมผมเชื่อว่าก่อนที่จะมางานวันนี้แต่ละท่านไป
นะ ครับ ว่าเป็นกิจกรรมเป็นจังหวัดที่3แล้วนะครับของโครงการนี้ครับ
ครับแล้วก็ปั่นไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่ถึง35ไงแต่ว่าเรามีจุดให้แวะพัก
เครือเนชั่น ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ย้ำกันนะครับว่าเป็นความร่วมมือกันครับระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับบริษัทเก่าของสงขลามีถนนอยู่3เส้นด้วยกันนะครับถนนนครนอกถนนนครใน
นะคะ
มองครับทุกท่านมองกล้องผมครับทุกท่านมองกล้องผม
มองกล้องนี้ค่ะ
ครับกำลังเก็บภาพความสวยงาม ครับปั่นตลอดเส้นทางนะครับ35 กิโลเมตรอย่าลืมว่ากฎกติกามารยาทความปลอดภัยสำคัญที่สุด
คือเราต้องไปด้วยกัน
ครับค่อยๆไปกันนะครับ วันนี้ระยะทาง35 กิโลเมตรไม่ต้องเร่งทำเวลาตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าตอนหลังเดี๋ยวแรงไม่มีแล้วจะมา